สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะอาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปมีให้เช็คค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวอาจารย์ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วทุกอย่างชัดเจนจริงตามนั้นนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว รบกวนอ่านให้เข้าใจพร้อมแล้วค่อยทักมาตามที่อาจารย์บอกข้างล่างตามขั้นตอนนะคะหากเรามีบุญสัมพันธ์เราก็คงได้ดูดวงเกื้อกูลกันละกันนะคะโอเคค่ะเรามาดูในเรื่องของคลิปกันคลิปนี้เป็นความรักนะคะ ในหัวข้อที่ว่าข่าวดีที่เกิดขึ้นกับคุณจริงใน สิบสี่ วัน ชาวธาตุน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อย สิบสี่ วันนี้ข่าวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอันนี้เป็น timeless นะคะดูได้ตลอดนะคะนับจากวันที่คุณดูนะโอเค แหมความรักครั้งใหม่โสดมานานนะคะชาวธาตุน้ำหลายๆท่าน ชาวธาตุน้ำบางคนบางท่านน่ะยังมีความหลอนกับคนเก่าๆความทรงจำเก่าๆแม้จริงๆอ่ะชีวิตของคุณอ่ะในพื้นดวงชะตามัน move on แล้วมันเริ่มต้นไปแล้วนะอาจจะเริ่มต้นไปก่อนหน้าก่อนหน้าที่ได้มาคลิปนี้ด้วยซ้ำนะคะเดือนก่อนๆหรือเดือนนี้ก็ได้ที่มันดูเนี่ยต้องบอกเลยว่าการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่สิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆนะคะที่เข้ามาบวกกับตัวคุณเองชาวธาตุน้ำได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุณนับถือหรือไปทำบุญเป็นสายมูสายบุญนะคะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยนะคะ จิตใจมันมันมันยกระดับก้าวกระโดดอยู่พอสมควรนะ move on ได้เป็นจริงได้เริ่มต้นได้สมหวังคือชาวธาตุน้ำบางคนอาจจะมีความสงสัยว่าเรามีเนื้อคู่ไหมมี มีโอกาสสมหวังไหมมี แต่อยู่ที่ว่าคุณจะ อนุญาตให้ตัวเองอะเป็นแบบไหนเพราะบางคนบางท่านบางทีก็ไปจับจดอยู่กับคนเก่าๆความทรงจำเก่าๆความรักครั้งเก่าที่รักกันมาเนิ่นนานรอให้เขาเลือกคุณ ซึ่งจริงๆคุณไม่จำเป็นต้องรอนะคะสำหรับตัวอาจารย์อาจารย์ให้แง่คิดอย่างนี้สามคนสามประเภทที่ไม่ควรรอหนึ่ง รอคนที่มันจมปักกับคนรักเก่าๆไม่เลิกไม่ลาไม่จบไม่สิ้นไม่เปิดใจกับเราสองรอเขาเลิกกันอันนี้ไม่ควรรออย่างยิ่งเราควร move on เลือกตัวเองสามรอคนไม่มีใจ นะคะต่อให้มีดวงแต่ไม่มีใจก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์มองดูว่า นับจากนี้ไปใน สิบสี่ วันเนี่ยความรักดีๆกำลังจะเข้ามาทายทักคุณมาจากทางไหนมาจากการทำงานมาจากการไปทำบุญมาจากแรงอธิษฐานมาจากการติดต่อสื่อสารในสื่อโซเชียลออนไลน์ก็ได้หรือการไปติดต่อประสานงานหรือมีคนแนะนำมาให้รู้จักก็ได้นะคะทีนี้เนี่ย คนคนนี้นะคะเป็นใครข่าวดีนี้เกิดขึ้นอย่างไรอ่าโอเคแหละคุณไปทำบุญมานะคะมีความเชื่อทางศาสนาของคุณไม่ว่าจะแบบไหนก็ตามหรือการไปสร้างความดีหรือการ manifest หรือการอธิษฐานจิต นะคะ ชะตาชีวิตของคุณนะมันดีนะ อย่าคิดว่าไม่ดีอย่าเอาคำพูดที่ไม่ดี มามาครอบงำตัวเอง นะคะมาหักล้างตัวเองชีวิตของคุณกำลังยกระดับและก้าวกระโดดแต่บางทีมันก็มีความ นอนไม่หลับความกลัวความอึดอัดอะไรบางอย่างที่คุณก็บอกไม่ได้โดยเฉพาะวันพระวันโกนงงมาก วันดาวย้ายเงี้ยคุณก็เป็นคุณก็งงตัวเองว่าคุณเป็นอะไรมันขึ้นขึ้นลงลงบอกไม่ถูกเพราะฉะนั้นในกรณีที่คุณรู้สึกไม่สบายใจคุณ มันจะมีความสงสัยนะว่าเอ๊ะฉันโดนไสยศาสตร์หรือฉันเป็นโรคประสาทไม่ไม่ใช่ทั้งคู่ค่ะ มันเป็นแค่พลังงานบางอย่างที่เข้ามาเตือนในเซนส์คุณเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะพยายามรู้เท่าทันแล้วก็หมั่นสร้างบุญอาจจะโอนเงินไปทำบุญไปใส่บาตรทำบุญหรือเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ปลอดโปร่งโล่งสบายมีความสุขรีแลกซ์ตัวเองแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้นะคะทีนี้นะคะข่าวดีที่ว่านะนะคะอ่าการเงินข่าวดีโชคดีมีโอกาสมีเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามานะความรักเข้ามาแน่นอนจิตใจสงบขึ้นชีวิตก้าวกระโดดขึ้นมีพลังชีวิตที่มากขึ้นอาการนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นอาจจะมีอยู่บ้างแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะทีนี้ คนคนนี้นะคะที่จะเข้ามามอบความรักให้กับคุณเนี่ยนะคะ เป็นใครอะไรยังไง คนคนนี้ได้ไปชดใช้เวรกรรมของเขาใน part ของเขาเรียบร้อยแล้วคนที่อาจจะเป็นคนเก่าในอดีตชาติของคุณนะคะปัจจุบันเป็นคนโสดคนม่าย หล่อสวยรวยเก่งพึ่งพาตัวเองได้ไม่เป็นภาระใคร นะคะเป็นที่ต้องการของตลาดแต่ในใจเหงาเหลือเกิน ถึงแม้จะดูภายนอกโอ้ดูเก่งดูหล่อดูเท่ดูสวยดู fierce หรืออะไรก็ตามที่ดูแล้วดูเลอค่าเลอค่าไหมเลอค่านะคะเฉิดฉายนะคะอารมณ์ดีรักเด็กรักสัตว์รักคนแก่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งอย่างแต่จริงๆคนนี้เหมือนใจเขาโหยหาใครสักคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นคนที่เป็นเนื้อคู่ของเขาเขาเองก็ตอบไม่ได้ว่าเขาโหยหาใครนะคะเขาหรือเธอคนนี้เขาก็บอกไม่ถูกเหมือนกันกับเรื่องของความรักเนี่ยตัวเขาเองเขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเจอคนที่ใช่ไหมนะคะแต่เมื่อได้พบปะรู้จักทักทาย ประสานงานดีลกันกับคุณ เหมือนพลังชีวิตมันเกิดเหมือนในภาพนี้เห็นไหมที่เขา ไฟ ไขว่คว้าฟ้าดาวเนี่ยนะคะก็คือมันเหมือนกับว่าเหมือนเขามีแรงขับเคลื่อนที่จะยกระดับตัวเองขึ้นอันนี้ก็คว้าอันนี้ก็คว้าคุณจะเป็นดวงดาวที่สุกสกาวของกันและกันค่ะเป็นดาว ดวงที่สวยที่สุดของกันและกันนั่นหมายความว่าคุณเป็นแสงสว่างเป็นความหวังเป็นกำลังใจของกันและกันคนคนนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาอาจจะมีแผลใจความทรงจำในวัยเด็ก ปมในชีวิตความรักเออไม่ใช่ความรักสิความอบอุ่นในครอบครัวอาจจะน้อยนะคะหรือมีอะไรที่มันติดค้างอยู่ในความทรงจำบางทีก็คล้ายๆว่าคือมันคือเขาอ่ะมีความท้อแท้ง่ายคือเป็นคนแข็งนอกอ่อนในข้างนอกเนี่ยดูปกติดีแต่ข้างในจะเป็นอะไรที่เศร้าหมองโหยหาซึ่งตัวเขาเองเนี่ยนะคะก็พยายามเยียวยาตัวเองเนาะแต่พอมาเจอคุณเนี่ย อาการเหล่านั้นของเขาเนี่ยมันสิ้นสุดลงเพราะคุณคือเนื้อคู่คือคนที่ใช่คือคนที่เบื้องบนส่งมาต้องบอกก่อนว่าพลังงาน energy ของคุณ อ่าดีกว่าดีกว่าตรงที่ว่าถ้าท่านใดสร้างบุญสร้างกุศลไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจจะเป็นสายองค์ปู่ฤาษีองค์ปู่พญานาคราชสายพุทธคุณนะคะสายพุทธสายสายทางศาสนาสายนักบวชนะคะ ตัวคุณเองอ่ะจะตื่นรู้รวดเร็ว แต่แต่พอมันมีเซนส์เนาะมันเซนส์หรือญาณสัมผัสมันเร็วนะคะตัวคุณเองอาจจะเป็นหมอดูก็ได้ หรือเป็นคนมีญาณหยั่งรู้ก็ได้ หรือเป็นคนที่เข้าใจหรือสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์ การทำนายศาสตร์ต่างๆได้ อ่านใจคนได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องพึงระวังก็คือบางทีคุณจิตใจอ่อนไหว เวลามันวันพระวันโกน วันดาวย้ายวันแปลกๆ วันเขาปล่อยของกันนะคะ วันแรงๆเนี่ยนะคะเสาห้าหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีความแปลกนิดนึง แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ บุญกุศลจะคุ้มครองคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะคุ้มครองทีเนี้ยพลังคุณสูงกว่าเด่นเด่นกว่า แต่ตัวคนนี้มาเนี่ยภายนอกโลกภายนอกของเขาเนี่ย ค่อนข้างดี ทีเนี้ยพอมาปุ๊บคุณจะได้ ได้เอื้ออาทรกัน แล้วคนคนนี้จะได้พลังชีวิตจากคุณ ซึ่งอาจารย์ว่าบางทีการที่การที่เราได้เป็นผู้ให้ ให้พลังใจให้กำลังใจ อาจารย์ว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วคนคนนี้ซาบซึ้ง แล้วเขาจะไม่ทำให้กำลังใจของคุณหรือความหวังดีของคุณสูญเปล่า เขายกระดับตัวเองให้เทียบเท่าคุณ ซึ่งจริงๆโปรไฟล์ภายนอกเขาดีนะ แต่ข้างในใจอาจจะดูอ่อนไหวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า ความเกื้อกูล ความน่ารัก ความในใจ ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นโลกทั้งใบของเขา คุณเป็นความสมบูรณ์ ความเติมเต็ม คุณเป็นทุกสิ่งอย่างนะคะ บางคนบางท่านก็ไปไหว้องค์พระตรีมูรติ หรือองค์พระ องค์ พระแม่ที่เป็นสามองค์นะคะ ก็ได้นะคะ หรืออะไรก็ตามที่คุณไปไหว้ มหาเทพ มหาเทวี พระพรหมอะไรต่างๆ กำลังท่านกำลังประทานพรให้กับคุณ นั่นหมายความว่าการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ ทุกสิ่งอย่างกำลังจะเกิดขึ้นจริง ความรักกำลังเดินเข้ามาเห็นไหมคะ Knight of Cups มาแบบช้าๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าช้าเหลือเกิน ที่ผ่านมาฉันเจ็บช้ำมาเนิ่นนาน หลาย part หลายตอนแล้ว ไม่ไหวจะ continue แล้ว คราวนี้ค่ะ ภาคจบแล้วค่ะ ไม่ได้จบสิ้นนะ จบความเจ็บปวด จบคนไม่ดีออกไปจากชีวิต เราเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ใช่หนังไตรภาคอะไรอีกต่อไปแล้ว มี part เดียวเรื่องเดียว เป็นอมตะและเป็นจริง เป็นตำนานไปเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าความเหนื่อยล้าความเพียรอะไรต่างๆ ที่คุณไปสร้างบุญสร้างกุศลไปหมั่นมูเตลูหมั่นอธิษฐานจิตนะคะ อะไรก็ตามบุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่แม้กระทั่งสวดมนต์ภาวนานะ ใครชวนไปไหนไปไหว้ตรงไหนก็ไปกับเขา จบเลยค่ะ ที่มันทิ่มแทงหัวจิตหัวใจที่มันมืดบอดอยู่ในในจิตในใจมันหมดแล้ว เมื่อมันหมดแล้ว คุณก็มาเจอคนคนนี้ คุณจะมีความรู้สึกว่าเวลาคุณเห็นคนคนนี้เขามีอาการที่เหมือนคล้ายๆคุณ ในอดีต ก็คือมีความเหมือนจะเหมือนจะสมบูรณ์แบบทุกอย่าง แต่จริงๆข้างในอ่อนไหว เสียใจง่าย น้อยใจง่าย หรือหรือมีความเศร้าหมองได้ง่าย คุณจะเข้าใจเขาแล้วคุณจะเยียวยานะคะ ต้องบอกก่อนว่า เอ่อมันเป็นความเมตตา เป็นมหาเมตตาของคุณที่จะมอบให้กับคนที่ กำลังจะเติบโตทางจิตวิญญาณควบคู่ไปกับคุณด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูความเกื้อกูลความน่ารักคนคนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณด้วยใจจริงนะ เขาอยากจะพยายามเป็นคนดีที่สุดดีให้มากกว่านี้ ซึ่งจริงๆก็ดีอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ คนเราพัฒนาได้อย่างไร้ขีดจำกัดไร้เงื่อนไขเนาะ มนุษย์มันพัฒนาได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว คนคนนี้เขาจะทิ้งอดีตที่เจ็บปวด คือจริงๆอ่ะ ตอนที่เขามาหาคุณอ่ะ เขาก็คิดว่าเขาทิ้งแล้วล่ะ แต่มันก็ยังมีอะไรปมในใจในจิตในใจบางอย่างที่มัน ทิ่มแทงหัวใจเขาอยู่ แต่พอมาอยู่กับคุณอ่ะ ปมเหล่านั้นมันค่อยๆคลายออก แผลเป็นเหล่านั้นมันค่อยๆ smooth ขึ้นเหมือนได้ยาอะไรสักอย่างที่ scar care อะไรเงี้ยที่ทาแล้วหายอ่ะนึกออกไหมคะ ตัวคุณเองอ่ะ ตัวคุณเองเป็นธรรมชาติ คุณมีความมีเสน่ห์ใจดีอ่อนโยนขี้สงสารน่ารักนะคะ เอ่อบวกกับบุญบารมีของคุณมันมันหนุนนำกัน คนคนนี้อาจจะมีอาจจะ drop ในเรื่องของบุญบารมีนิดหน่อย แต่พอมาเจอคุณคุณพาไปทำบุญชวนไปทำบุญ หรือให้สิ่งดีๆ ให้กำลังใจดีๆ คนคนนี้ก็สามารถเติบโตเคียงข้างคุณ เอ่ออย่างสง่างามเคียงข้างกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความดีงามความน่ารักที่มากกว่านี้ เห็นไหมคะ Eight of Cups หนึ่งถ้วยนะ ราชินีเหรียญนะคะ เห็นคุณค่าในความดีงาม มอบความรักมีความรักให้กับกันแปดถ้วยอภัยถ้วยก็ มานะคะสี่ไม้เห็นไหมคะ คุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เป็นเนื้อคู่ที่เป็นเพื่อนกันได้ เป็นกัลยาณมิตรกันได้ เป็นพี่น้องกันได้ เป็นหุ้นส่วนชีวิต หุ้นส่วนความคิดกันได้ Page of Pentacles คุณทั้งคู่จะมีความเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่นะคะ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันได้ โรแมนติกกันได้นะคะ แล้วก็ปรึกษาหารือกันได้ทุกเรื่อง ไม่ได้คุยเฉพาะเรื่องความรักหรือจีบกันนะคะ ไม่ได้ flirt กันอย่างเดียว แต่หมายความว่าคุณทั้งคู่คุยเรื่องงาน ปรึกษางาน สนับสนุนการงานกัน ช่วยกันแก้ปัญหาในเรื่องงานก็ยังได้ ต่อให้เป็นสายเดียวกัน หรือไม่ใช่สายเดียวกัน หรือถ้าเป็นสายการศึกษา คุณก็เข้าใจในบริบทของ ภาควิชานั้นๆ คณะนั้นๆได้ คำว่าเข้าใจคืออะไร คุณไม่ได้ใช้ ตรรกะอะไรที่มาก แต่คุณใช้ใจเหมือนเหมือนนกพิราบตัวนี้เห็นไหมคะ ใช้ใจอย่างเดียวเลย ถ้าสมมุติว่าตัวชาวธาตุน้ำ ไม่สบายใจกับคนรอบตัว คุณคนนี้ก็พร้อมจะเคียงข้างคุณปะ ไปอยู่เป็นเพื่อนคุณ พาคุณไปทานข้าว หรือโทรหาคุณคอยฟังคุณเล่า สู่กันฟัง หรือระบายอะไรบางอย่าง มันได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อาจารย์ถึงบอกว่า ความรักเนี่ยเป็นปลาหมึกเลยทีเดียวนะคะ เยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ ปรับจูนเข้าหากันได้นะคะ นำพากันเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้น เป็นคู่ที่มีทั้งสติปัญญา ทั้งใจนะคะ เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ คุณทั้งคู่จริงๆเป็นคนมีเสน่ห์ทั้งคู่ แต่พอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บเสน่ห์ของคุณทั้งคู่เนี่ยมันส่งเสริมกันให้มีออร่า จะสังเกตได้ว่าพอได้คบหาได้รู้จักได้เจอนานๆไป หรือไม่ต้องนานก็ได้นะคะ จะมีความคุณดูสวยขึ้น คุณดูหล่อขึ้น เขาก็ดูหล่อขึ้น เขาก็ดูสวยขึ้น ดูมีออร่าขึ้นทั้งคู่ เป็นคู่ที่ส่งเสริมบารมีกัน ออร่านี่เกื้อหนุนกัน อ่า ไม่มีใครหาแสงให้ใคร คุณทั้งคู่มีแสงในตัวเองยิ่งกว่าหิ่งห้อยซะอีกนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปดักดูตาม ตรงไหนแล้วค่ะ คุณทั้งคู่จะเป็นแสงสว่างให้กันและกันอย่างดีงามนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่ที่เหมาะสมนะคะ เป็นคู่ที่ เคียงกายเคียงใจเคียงบ่าเคียงไหล่ อยู่ในชีวิตกันได้อย่างยั่งยืนถาวร สร้างเม็ดเงิน สร้างความมั่งคั่ง แต่สิ่งหนึ่งที่คุณมีให้กับกันคือความรัก คุณใช้ความรักเป็นที่ตั้ง คุณทั้งคู่เอาความรักเป็นที่ตั้ง รักกันมาก่อนเลย รักนำหน้ามาเลย แล้วเดี๋ยว ในเรื่องของปัจจัยเงินทองนะคะ สิ่งอื่นใดก็ตามเข้ามานะคะ แต่ดูแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ที่เกื้อหนุนสนับสนุนเกื้อกูลกันและกันเป็นอย่างมาก ต้องบอกว่า สิบสี่ วันเนี่ยนะคะ ฟังดูมันแค่สองสัปดาห์เนาะ มันดูไม่นาน แต่จริงๆแล้วชีวิตของคุณทั้งคู่ผ่านอะไรมาเนิ่นนานมาก หรือถ้าอายุไม่เยอะก็เหมือนเจอบท บทรับบทหนักมาเยอะอะ เหมือนชั่วโมงบินสูงประสบการณ์เยอะ โดนกระทำมาเยอะ โดนเอาเปรียบเยอะมาก นะคะ บางทีอ่ะตัวชาวธาตุน้ำเองก็เต็มใจ ไม่ได้บอกว่าเต็มใจโดนเอาเปรียบ แต่เหมือนคุณให้เขาด้วยใจ คุณเสียสละหัวใจความรู้สึกสติปัญญา พลังชีวิตตัวเองให้กับคนในอดีต แต่ในวันนี้คนคนนี้นะคะ ต้องบอกว่า มีโอกาสเป็นคนใหม่ๆ แต่เป็นคนเก่าในอดีตชาติ อันนี้ไม่ได้งมงาย เราพูดไปตามเนื้อหาที่มี ที่เห็นที่แสดงมา หรือสิ่งที่จะพิสูจน์ให้คุณรู้สึกได้ว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณพูดคุยกับคนคนนี้ คุณจะรู้สึกว่าคุ้นเคยเหมือนรู้จักกันมาสิบปี มันคลิกกัน มันคุยแล้วคุยสนุกอะ แล้วมันไม่เคอะเขินกันอะ นั่นแหละค่ะ คนเก่า มันจะรู้สึกคิดถึงกันอย่างประหลาด อยากคุยด้วย คุยด้วยก็ไม่อยากเลิกคุย อยากเจออยู่บ่อยๆ อยากชวนกันไปทำบุญ อยากชวนกันไปทำความดี หรือมีแต่มีแต่สิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะ องค์พ่อพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรคุณทั้งคู่ คนดูคนส่องมาก เนี่ยค่ะ กล้าที่จะทิ้งสิ่งเก่าๆ กล้าที่จะลืมเรื่องราวเก่าๆนะคะ แล้วกล้าที่จะเปิดใจ หรือ อยู่ในชีวิตของกันและกัน ความกล้าหาญจริงๆ มันฟังดูเหมือนมันดูเข้มแข็งเนาะ แต่จริงๆไม่ใช่หรอกค่ะ มันเป็นอะไรที่คนเราน่ะ ใน ในสัญชาตญาณของมนุษย์มันมีอยู่แล้ว ความกล้านะคะ แต่บางทีคนเราเอาความกลัวนำหน้า แต่จริงๆมนุษย์เราทุกคนมีสัญชาตญาณของการเอาตัวรอด ของความกล้าหาญ ของความเฉลียวฉลาด ของความดีทุกสิ่งอย่าง ณ วันนี้อยากให้คุณกล้าเปิดใจ กล้าที่จะพูดที่จะคุยนะคะ หรืออะไรก็ตามนะคะ ไม่ต้องปิดบัง ไม่ต้องฝืนใจตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ มีโอกาสลึกซึ้งกันไป สิบแปด บวก แต่อื่นใดก็ตามดูให้เหมาะสมนะ คุณทุกคนเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะ ดังนั้นแล้วอะไรที่ พร้อม อ่ะ อยากจะมีเบบีหรือจะแต่งงานกันในอนาคตภายภาคหน้า แล้วคุณมีซัมติงกันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อมคุณก็ต้องป้องกันให้เหมาะสมเนาะ ทุกสิ่งอย่างต้องดีงาม คุณทั้งคู่มีความบริสุทธิ์ใจจริงใจต่อกันนะคะ ให้กำลังใจกัน ผู้หญิงคนนี้งดงาม บริสุทธิ์ ถือดอกบัว ดวงตาเป็นประกายสดใส นั่นหมายความว่า energy aura เนี่ย มีแต่ความรักความเมตตา การเป็นผู้ให้ คุณทั้งคู่จะเป็นผู้ให้กันและกัน ในเบื้องต้นคุณจะให้เขาก่อน ให้กำลังใจ ให้พลังใจ พอเขามีพลังชีวิตทีนี้แหละค่ะ เขาจะโอบอุ้มคุณนะคะ ทั้งคู่ คุณทั้งคู่เนี่ยจะเป็นอะไรที่ อยู่ได้แล้วมันร่มเย็น มันเย็นใจ มันมีความสุข มันคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ มันมีความสบายใจอย่างบอกไม่ถูก แต่สุดท้ายมันคือความถูกต้องค่ะ นะ แล้วคุณทั้งคู่ชอบ ชอบอะไรที่มันเป็นเบสิกทั่วไปธรรมชาติอะ ชอบอะไรที่เรียบง่าย ไม่ได้ ไม่ได้ชอบอะไรหวือหวา คือตอน ตอนก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ เอ่อ ชอบอยากมีอันโน้นอันนี้ แต่พอคุณมาเจอกันกับคนคนนี้ คุณมีความรู้สึกว่าคุณพอละ คุณไม่ได้อยากอะไร อยากได้อะไรมากไปกว่านี้ หรือถ้าอยากได้มันก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่คุณจะให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้สึกของจิตใจมากกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ที่ผ่านมาคุณหลงอยู่ใน dark side ความมืดดำ toxic ของคนที่ไม่พึงประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน นะคะ หรือสังคมรอบตัว หรือแม้กระทั่งคนรักเก่าๆ ทุกคนปราศจากซึ่งความจริงใจกับคุณ ทุกคนแสวงหาผลประโยชน์จากความใจดี ความใจอ่อน ความขี้สงสารของคุณ แต่ในวันนี้จิตใจของคุณมันยกระดับแล้วนะคะ จิตวิญญาณของคุณเนี่ยมันตื่นรู้หัวใจสีชมพูจักระตรงนี้ เห็นไหมคะ คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง จะสังเกตว่าคุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้น คุณดูไบรท์ขึ้น จริงนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ Happy Success เนี่ย ความสุขความสำเร็จ ถ้าถามว่าคนคนนี้มาเป็นความสำเร็จของคุณ อันเดียวไหม ไม่ใช่ค่ะ ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงมันมาจากใจของคุณ มันมาจากการกระทำของคุณ มันมาจาก จิตวิญญาณการตื่นรู้และการลงมือทำของคุณนั่นเอง คุณเป็นสารตั้งต้น เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเป็นความสุข ความสำเร็จ ความสุขกับความสำเร็จมันต้องไปด้วยกันนะคะ บางทีคนเข้าใจว่ามีความสำเร็จถึงจะมีความสุข ไม่ใช่ค่ะ เมื่อใดก็ตามที่คุณมีความสุขนั่นเรียกว่าคุณสำเร็จไปแล้ว เพราะความสุขคือกุญแจแห่งความสำเร็จที่แท้จริง ถ้าสองอย่างมาด้วยกันถือว่าชีวิตเนี่ยคุณสำเร็จแล้วนะคะ บรรลุแล้วในแบบฉบับที่ดีงามของคุณ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกแหละค่ะ คุณมีมากพอคุณก็เลยแบ่งปันให้เขา และเมื่อเขาตอบแทนคุณ มันก็เป็นความสุขสำเร็จและการเห็นคุณค่ากันอย่างมหาศาล เห็นไหมคะ คุณมีโอกาส คุณทั้งคู่น่าจะชอบการไปท่องเที่ยว หรือถ้าไม่ได้ชอบเที่ยวไกลๆ ก็ชอบที่จะไปทานข้าวนอกบ้าน นัดเดท นัดเจอกัน หรือมีความรู้สึกว่าเราไปดูงานนี้ไหม เราไปงานนิทรรศการนี้ไหม เราไปเดินห้าง เราไปเดินตลาดน้ำ เราไปเดินเล่น หรือเราไปสวนสาธารณะไป ไปหาอะไรทานไหม คือมันจะเป็นอะไรที่รื่นรม มีความสุข มีความเติมเต็มให้แก่กัน นับจากนี้ชีวิตของคุณนะคะ มันไม่ได้ระหกระเหิน ลุ่มลุ่มดอนดอนในจิตในใจเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ มันมีแต่ความราบรื่น อบอุ่น เปี่ยมสุขนะคะ และอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่า ในหัวใจมันชุ่มชื่นไปหมด แค่คุณเปิดใจแค่ครั้งเดียวนะคะ ชีวิตของคุณเห็นไหมคะ success ก็มาเจอ success อีก มันไม่รู้จะสำเร็จไปถึงไหน perfect timing ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันถึงเวลา มันอาจจะบอกว่าช้าไปนิดหนึ่ง โอ้ อาจารย์อายุจนสี่สิบกว่าโน่นนั่นนี่นั่น อายุก็เป็นเพียงตัวเลขอย่างที่เขาว่ามาเนิ่นนานนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ มันไม่ได้สำคัญว่าเราเกิดมานานแค่ไหน มันสำคัญว่าเราใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้วดีงามอย่างไรมากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสมที่มันคู่ควรที่มันดีงาม ไม่มีอะไรให้ต้องสงสัยค่ะ ลองเปิดใจดูนะคะ เพราะ สิบสี่ วันนี้เป็น สิบสี่ วันทองของคุณเหมือนกัน ไม่ใช่วันทองนะ สิบสี่ วันทองคำแล้วกัน เออ เอาอย่างเงี้ย เป็น เป็นวันที่แบบที่ดีงามอะ เพราะอะไร การที่คุณจะมีคนที่ดีงามมารักนะคะ คนคนนี้จริงอยู่ คือด้วย จริงอยู่ว่าเขามาอาศัย energy ของคุณ ความอบอุ่น ความเอื้ออาทร ความเมตตา ความห่วงใย แต่ท้ายที่สุดคนคนนี้จะตอบแทนคุณด้วยความสุขความสำเร็จนะคะ เป็นคู่ที่เสมอกันแล้วดีงามมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในครั้งนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ตกหลุมรักคนคนนี้หวือหวาเท่ากับคนในอดีตที่คุณแบบโอ้ยลุ่มหลงเหลือเกิน รักเหลือเกิน คิดถึงเหลือเกิน อยากคุยเหลือเกิน ไปส่องดูซิเขาทำอะไรเขาไปกับใคร ครั้งนี้ไม่ มันจะเป็นความรักที่เบาสบายเหมือนขนนกนะคะ ไม่ต้องแบก ไม่ต้องบีบคั้นอะไรทั้งสิ้น มันจะเอื้ออาทร มันจะเกื้อกูล มันจะปกคลุมไปด้วยความอ่อนละมุนนะคะ เป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ ไม่ชวนฝันค่ะ เป็นจริง นี่แหละคือความจริงนะคะ ที่จะเกิดขึ้นจริงกับคุณ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอให้คุณเปิดใจเนาะ เพราะตอนนี้ energy ดวงมันได้ ดวงดีคือโอกาสดีค่ะนะคะ ก็อยู่ที่เราแล้วล่ะนะ ว่าเราจะขับเคลื่อนชีวิตเราไปตามเส้นทางนั้นหรือเปล่า คืออาจารย์ไม่ได้อยากให้ใครยึดถือเรื่องดวงเป็นที่ตั้ง ยึดถือการกระทำเป็นที่ตั้งด้วย แมทช์กันค่ะ ผสมกันไป mix and match ค่ะนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีเราอาจจะแต่งตัว mix and ไม่ match ก็ตาม แต่ท้ายที่สุดนะคะ เราควรจะทำชีวิตเราสร้างพลังงานที่ดี ให้มันให้มันแมทช์กัน เพราะคุณทั้งคู่เนี่ยมาเพื่อส่งเสริมกันจริงๆนะ คุณทั้งคู่จะมีความสุข ชีวิตไม่น่าเบื่อคู่นี้ น่ารักสนุก สนุกแบบไม่หวือหวา สนุกแบบอบอุ่นนะคะ อบอวลไปด้วยความห่วงใยรักกันดีนะคะ ต้องบอกเลยว่ามัน มัน double ของความสำเร็จนะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าเลือกใคร ก็เหมือนตัวเองเลือกผิด ล้มเหลวอยู่ล่ำไป อย่าอย่ามองว่าล้มเหลวแล้วกัน ถึงแม้ว่าจะมีคำนิยามคำนี้เกิดขึ้นบนโลก ให้มองว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต มันคือบททดสอบ มันคือการเรียนรู้ เหมือนเราเรียนหนังสือค่ะ บางวิชาเราก็คะแนนน้อย บางวิชาเราก็ไม่ถนัด บางวิชาเราก็ไม่ชอบ มันเหนื่อย มันร้อน อะไรก็ว่ากันไป นึกออกไหมคะ อย่างเช่น วิชาบางคนอาจจะไม่ชอบพละ ไม่ชอบเกษตร หรืออะไรที่สมัยก่อนที่เขาเรียนกัน แต่ทุกวันนี้วิชาตรงนี้คือวิชาชีวิต คุณผ่านมาทุกรูปแบบแล้ว คุณสอบผ่าน คะแนนดี แล้วสำเร็จด้วย ไม่ต้องมีใบเซอร์ค่ะ เพราะจิตใจที่มีความสุขประกันยิ่งกว่าใบเซอร์ร้อยใบด้วยซ้ำนะคะ โอเคนะคะ เป็นกำลังใจให้ หากฟังแล้วชอบใช่ เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง คอมเมนต์ อัปเดตเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านใจดีเอ็นดูนะคะ เมตตาอาจารย์ บริจาคปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณอาจารย์ซาบซึ้งใจนะ ทุกมูลค่ามีคุณค่าต่อใจอาจารย์เสมอนะคะ ในท้ายที่สุดขออวยพรแล้วกันเนาะ เพราะคุณเองก็ เติบโตเรียนรู้ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามนะคะ หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานอันดีอันชอบอันใดในสิ่งที่คุณรักก็ขอให้บังเกิดความ สุขสำเร็จนะคะ เป็นอัศจรรย์ณ วินาทีนี้บัดนี้เดี๋ยวนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้โชคดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ